ก่อน
น้องไม่เอาออกเยอะด้วยอาจารย์
ไกลผมก็ไม่คมครับไกลผมก็ไม่คมอาจารย์
นะ
น้องไม่เอาออกเยอะนี่ไอ้นี่ไปฝาก
เอาเยอะแล้ว
คือ เดี๋ยวกูจะดูให้คือมันยาวเกินแล้วมันไม่เป็นทรง
อาจจะเอาอารมณ์
คือเราจะเอา two walk แต่ว่าบางทีมันยาวเกิน
อาจารย์ ไล่แบบนี้ได้ไหม
เฉียงเฉียง
ไล่เฉียงลงมาข้างล่างเนี่ยมันเฉียงลงมา
คือความยาวจะเอาไว้ว่างั้นเถอะเนาะความยาวเอาไว้
อันนี้คือมีแสกกลาง
น้องก็จะมัดจุกไงพอตั้ง
เอาน้ำมาเอาน้ำมาซอยตรงแฟชั่น
ดีกว่าเพราะตัวนี้ตัด
ไม่จะเอายาวยังไง
ตัวนี้ผมไม่เสร็จ
ก็ตัวนู้นดิริมนู้น
พี่ซอยเก่งว่ะ แล้วนะ
อาจารย์ซอยให้
เอาเหรอ อาจารย์เอวไม่ดีแล้ว
นะ
อาจารย์ซอยไม่ค่อยเป็นแล้ว
ไม่ได้นะ
ได้เหรอ
ไม่ได้นะ
โอ้ย ซอยผมเนี่ยกู อาชีพกูซอยผมอยู่ไม่ซอยอย่างอื่น
เอออาจารย์เขาซอยเก่ง
อาจารย์ถือหวีอาจารย์ไม่ถือมีดอยู่อะ
โอ้แก้แค้นปะเนี่ยอาจารย์เต็มเลย
ไม่ได้แก้
โอ้ เอาใส่น้ำมาอาบให้ผมเลย
การซอยวินเทจซอยแนวแฟชั่นนะครับ คือ เราแบ่งผมไปเนี่ยรอบศีรษะ มันก็จะเหลืออยู่แค่ข้างบนใช่ไหม เพราะฉะนั้นด้านข้างเนี่ยหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว พอเราจะซอยคือเรารวบตรงจุดขวัญนะครับจุดขวัญนี่ก่อนเลย จุดนี้จุดที่สูงสุด คือตรงขวัญเนี่ย ทีนี้เขาไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะใช่ไหม ไม่เอาเยอะ เพราะฉะนั้นไอ้ด้านข้างเนี่ยโอเค ได้อยู่นะด้านข้างแต่ว่ายาวก็ได้
ลงนี่ค่ะ
แต่ด้านหลังเนี่ยเอาไว้ยาวไม่ได้
อาจารย์คะขอยืมมือถืออาจารย์หน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
ขอยืมมือถืออาจารย์
อะไรอ่ะ
ถ่ายเนี่ยอาจารย์เริ่มใหม่นะ
อ๋อ
เมื่อกี้นะที่อาจารย์บอก
อาจารย์ผมขออาบก่อนทำธุระ
สั้นๆ
ได้
เดี๋ยวเขาดูใน
เที่ยวเลยครับ
ลูกค้าลูกค้านะ
มาสว่างสว่างนี่แหละตรงนี้ไหม
เอานี่ค่ะน้องมาดิ รีบรีบ
ลุก ลูกค้าลุกค่ะลุกค่ะไปตรงสว่าง
ในที่สว่างมันมืด
เอายาเก้าอี้ลูกพี่มา
ต้องฉีดยาบาดทะยักด้วยเพราะว่ามันสกปรกมันอันตรายนะคะที่คุณประเทศ ค่ะ
อ่ะทำท่าเลย
ไม่ได้เลยแต่
ถ้าถ่ายอยู่ทางนี้นะมันจะได้ไม่ย้อนแสง
เอาเธอมาถ่ายตรงนี้ก็ได้มา
ไม่สองใช่ไหมคะ สองไหน นี่ของคือ ที่อาจารย์บอกนะอาจารย์
บอกจิบน้ำอะไรบอกจิบน้ำหน่อย
3 2 1
นี่ครับ
จะเริ่มเลยค่ะ
ครับทีนี้วันนี้เราจะมาสาธิตการซอยผมด้านบนนะทรง Two Block นะครับ ด้านข้างเราได้ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้จะเป็นการซอยด้านบน จุดแรกเราจะ เอาตรงฝันก่อนนะครับระดับฝันก่อนจุดที่สูงสุดของศีรษะคือตรงระดับฝัน มองเห็นไหม ตรงนี้ ไม่เอาเยอะนิดหน่อยครับ จุดขวัญดึงขึ้นมาครับอย่างนี้นะครับ นิดหน่อยครับเพราะว่าตัดแบบ point cutting นะครับ เอาจุดขวัญก่อน จุดนี้ถือว่าสูงสุดแล้วนะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ หวีมาด้านหลังครับ มาตัดทางด้านหลังเราจะเอาประมาณไหนก็ตัดออกได้เลยนะครับ ดูด้านข้างมาก่อน ผมด้านข้างนี่อยู่ประมาณไหนนะครับเขาต้องการยาวเนี่ยในแบบคนที่ต้องการยาวเพราะนั้นมันก็ต้องมารับกันนะตรงนี้มันย้อยไปนิดนึง ก็ให้มารับกับด้านข้างหูเนี่ย ยกมา ดึงมาด้านหลังปุ๊บก็ตัด 45 องศานะครับเพื่อให้ความยาวหายไปด้วย ให้มารับกับแนวของด้านข้างที่เขาต้องการ ซ้ายขวา มันยาวเกินไปนิดหนึ่งด้านหลัง อันนี้ เราก็ดู มาหันหาแสงสว่างด้วยครับจะได้มองเห็น ดูว่าแนว ของด้านหลังเนี่ยให้มารับกับด้านข้างหู ให้อยู่ เท่ากันนะซ้ายขวานะครับอย่าให้เบี้ยวอย่าให้เอียง
ที่ร้าน อาจารย์ขอบคุณครับ
ครับครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ด้านหลังนะก็ดูแนวผมหน้ามาว่าเขาต้องการ หน้าด้านข้างนะด้านข้างประมาณนี้ให้รับกัน ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวา
แล้วมันอยู่ที่ของผม ถ้าใช้
พอด้านท้ายทอยนะ ด้านดึงมาด้านหลังเนี่ยตรงแล้วเสร็จแล้วให้ปาด หวีเฉียงมาทางด้าน ซ้ายด้านขวาเนี่ยนะครับ ปาดซ้ายปาดขวา คือเพื่อจะได้ให้มันชัวร์นะครับมันอยู่ระดับเดียวกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ คือด้านหลังเนี่ยก็มีหนึ่งคือยกขึ้น ตัดความยาว เสร็จแล้วปุ๊บดึงมาด้านหลัง เอาความยาวของด้านหลังอาจจะ บางคนก็อาจจะ กางใบหู โค้งใบหูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ เสร็จแล้วก็ปาดซ้ายปาดขวาเรียบร้อย จับกลีบส้มเพื่อเชื่อม ให้เรียบร้อยใหม่ เมื่อกี้ จับกลีบส้มแบบนี้ ก็ดู แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วด้านหลังจบแล้ว ก็จะขึ้นไปด้านบนนี่ละด้านบน ตอนนี้ผมมันก็จะมีอยู่ช่วงด้านบนน่ะเพราะว่าด้านข้างเรา ด้านข้างนี่เราตัดสั้นหมดแล้ว ด้านบนรวบขึ้นมาดึงมาตรงตรงๆนะครับดึงขึ้นตรงๆแล้วสไลด์มือมาด้านหน้า จาก point นะครับตัด point
มาดูตรงนี้ลูก
คือดึงตรงๆปุ๊บสไลด์มา แล้วก็ตัด point ตัดขึ้น โกยด้านข้างซ้ายขึ้นมา จนมา ถึงด้านขมับแนวขมับนะครับ ข้างขวาก็โกยขึ้นไป ดึงตรงปุ๊บสไลด์ไปเลย ยกขึ้นแล้วก็สไลด์ เสร็จเรียบร้อยให้หวีจากฝั่งซ้าย มาขวา ปาดไปเลยจากฝั่งซ้ายมาขวา แล้วก็ มาดูให้มัน รับกันกับแนวด้านหลังเรา ต้องการเทเทใช่ไหมต้องการเทเทเนาะ
เทลงมาข้างล่าง
เทลงมาด้านหน้าคล้ายๆบ๊อบเทนะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ต้องยาวอะเนาะ นี่เราก็ดูความยาวจุดนี้ไว้ตรงแนวจรเนี่ยแค่ไหนแล้วก็พยายาม ให้มัน เฉียงเฉียงลงมาเฉียงเฉียงลงมา ทีนี้เขา ยังยาวไม่มากยังยาวก็ปล่อยไว้ก่อนนะแล้วก็มาเล็มๆช่วงด้าน ข้างหูช่วงด้านหลังนี่ ถ้าเขาต้องการเทมากแล้วก็ขยับก็ด้านหลังขึ้นไป ให้มันเทลงไป สมมติว่าได้ประมาณนี้แล้วนะครับได้ประมาณนี้แล้วเทลงไปแล้ว เสร็จแล้วก็หวีจากฝั่งนี้ จากขวามาซ้ายนะครับจากขวามาซ้ายอุ้ยโทษ ที หมุนเร็วไปหน่อย ทีนี้ ก็หวีลงมาทีนี้มันแห้งครับมันแห้งน้ำ ช่วยนิดนึง